iPad ก็น่าเบื่อ
ดีมากเลยเธอไม่ต้องมาเล่น iPad แล้ว
หนูอยากเล่นกิจกรรม
อยากเล่นกิจกรรม
อืมอืม
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้าย
ซ้าย
เอ่อขวา
คุณพ่อขี้โกง
ซ้ายขวาซ้ายอุ๊ยโอ้ฉันกลัวเธอเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย
คิดถึงพ่อจ๋าเหรอ
อืม
คิดถึงพ่อจ๋าเหรอคะ
คิดถึงค่ะแต่อยากมีอะไรเล่นน่ะ
อะไรอะ
อยากมีอะไรเล่นน่ะ
อยากมีอะไรเล่น อ๋อ ที่พ่อจ๋าไม่อยู่นี่คือไม่มีกิจกรรมใช่ไหม
อืมอืม
เล่นแต่ iPad ใช่ไหมคะ
อืม iPad มันก็น่าเบื่อ
ชี้ดีมากเลย iPad iPad อะไรนะ
iPad ก็น่าเบื่อ
ดีมากเลยเธอไม่ต้องมาเล่น iPad แล้ว
หนูอยากเล่นกิจกรรม
อยากเล่นกิจกรรม เอ๊ะพรุ่งนี้ไหมพรุ่งนี้ เดี๋ยวชิมมี่จะให้เธอทำกิจกรรมปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้
เอามาล่ะ
ไม่เอาอ่ะมันไม่สนุก
เอางี้ เธอว่า เดี๋ยวฉันโยนมือนี่นะเนี่ยโยนมือเนี่ย
ดูมือมันไม่สนุกอ่ะ
เธอลองดูดิลองดูลองดูก่อนนะ แล้วเธอทายนะไม่ต้องทำเธอทายนะว่าฉันจะโยนมือเนี่ย
ขาวหรือดำ
เออคว่ำหรือหงาย
เออ
อ่าแน่แน่ขำบอกแล้วไงต้องต้องขำเออเนี่ยอ่ะความความหรือหงาย
พูดดีคะ ความหรือหงาย
อืมอืม
เมญ่าเลือกความหรือหงาย เลือกอะไร
ไหน
อ่าหงายอ่ะดู
หงายแล้วโอ้ยเดี๋ยวสิ
อ่ะดู
อืมโอ้โห คว่ำ
ความมาดิ
ออกคว่ำเดี๋ยวฉันดู
ต่อไปหนูแหละ
เออ
ให้ภาษาไทย
ฉันทายนะฉันทายมั้งหงาย
อืม
เอาโยนดิโยนโยนพื้นเนี่ยโยนพื้นอ่ะหงายโอ้โหออกคว่ำ
เห็นไหม
ให้ฉันทายก่อนดิ
อะไร
ฉันทายฉันว่าฉันฉันว่าคว่ำ
ไม่เห็นสนุกเลย
เซ็งละ
นี่อย่างนี้นี่นี่
อืมอืม
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้าย
ซ้าย
เอ่อขวา
คุณพ่อขี้โกง
เออ
พ่อจ๋าขี้โกงอ่ะ
เอาเธอนะซ้ายขวาซ้ายอุ๊ยโอ้ฉันกลัวเธอเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ซ้าย เอาส
ดูนะ
ซ้าย
ไม่ใช่ ข้างนี้
ก็ซ้ายไง
อืม ไม่ใช่ข้างนี้
โอ้เอาอะไรแน่เนี่ย
ไม่ใช่พูดผิดไง
เออ
ถั่วงอกไหมล่ะ
อุ้ยอุ้ยย่าเคยปลูกถั่วงอกเปล่า
เอาไหมล่ะถั่วงอก
ปลูกในทิชชู่อ่ะ ให้พ่อจ๋าทำให้ไหม
เอาไหมล่ะ
หนูอยากทำหนอนที่มันที่มันก็ต้องใส่น้ำอ่ะ
หนูเดี๋ยวพ่อ
มันใส่น้ำแล้ว แล้วมันแล้วที่
มันก็จะขึ้นมา
ที่มันน่ะมีกระดาษทิชชู่เอาไว้เช็ดตูดตัว
นั่นแหละ
ใช่
เอง
นั่นแหละเขาเรียกถั่วงอกค่ะ
นั่นแหละ ใช่ค่ะถั่วงอก
เขาจ๋าทำเป็นปะน่ะ
ทำอ่ะทำให้หนูหน่อยทำให้หนูหน่อยทำให้หนูหน่อยทำให้ดูหน่อยหนูทำไม่เป็น
อุ้ย อุ้ย
ซื้อถั่วงอกมาคุณพ่อจำได้
เออ
มีมีถั่วมีถั่วบ้านมีถั่วอยู่
ไหมทำไง ถั่วอะไร
ถั่วเขียว
อ่า ถั่วเขียว แล้วก็เอาไปใส่ถั่วงอก เอาไปใส่อะไรเทชชู่
อืม
แล้วก็ใส่น้ำ
แล้วก็ใส่น้ำตาไปทางข้าง
ไม่ พอทำเสร็จแล้วพอตื่นขึ้นมามันจะงอกขึ้นมาใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้เช้ามันก็งอกเลย
ถ้าเกิดไม่งอกอะดูซิว่าถ้าของพ่อจ๋าอันไหนงอก ของเมญ่าอันไหนงอก ถ้าพ่อจ๋าไม่งอกอ่ะ เมญ่างอก เมญ่าก็ชนะนะ
โอเคปะ
อืม เพลงอะไรร้องเพลงอะไรหึนี่แล้วก็ใส่ทิชชู่มาไว้ก่อน
ของฉันอยู่นี่
อ่าพับอย่างนี้
ทำอย่างนี้เหรอ
พับนี้นี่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 
ทำแบบนี้เหรอ
อ่าอย่างนี้นี่
ทำไม
มานี่เอาเออ
ขอบคุณ
มีค่าเลยสิขอบคุณแล้วอะ
ขอบคุณค่ะ
เออแล้วนี่ใส่น้ำเลยนะ เดี๋ยวพ่อจ๋าใส่ให้งั้นนะเอาฝากไว้ก่อนดิ
อือฮึ เอา เอาทิชชู่มา มานั่งพักก่อน ร้อนจะตายอยู่แล้ว ช่วงนี้อากาศร้อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุณออย
อ่าเอาทิชชู่ใส่ไป
ยืด
อ่าใส่เลยอย่างนั้นแหละนี่ใส่ไป มันก็จะมีน้ำอีกหน่อยใช่ไหม
แต่น้ำเยอะกว่านี้ปะ
เออเดี๋ยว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 
ใจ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 
โอ้ไปวางอ่าเสร็จแล้วก็เอาถั่วเขียวที่ใส่ถั่วเขียวใส่สักอ่าพอนี่แหละ
ของอันนี้ของพ่อจ๋าอันนี้ของเมญ่าดูสิคุณพ่อไม่ใส่เยอะๆจะได้งอกออกมาเยอะๆพรุ่งนี้จะได้ผัดเลย
อืมพอแล้วบอก
เออเดี๋ยว
เอาน้ำเยอะกว่านี้ไหม
ได้
มันจะได้เปื่อย
แล้วต่อไปทำอะไรต่อ
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้มันก็จะงอกเลย
เอาไว้
ไปไว้ไหนนู่นนู่นนู่นข้างในเลย ข้างในปะหรือตรงนี้
ตรงนี้มัน
นี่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 ข้างบนข้างบนข้างบน
ข้างบนมันยังมีคนหยิบดิ
นี่มาโต๊ะคุณพ่อคุณแม่
ฮะ
มาโต๊ะคุณพ่อน่ะ
ไม่ยากตกตรงไหน
นี่ตรงไหนตรงนี้บ้านนี่ตรงนี้ นี่ใกล้ๆปลานี่มา
ใกล้ๆปะ
เอาไว้ตรงนี้เลย
ใช่
นี่เลย
เอาไว้เอาไว้หน้าตานะ
ได้ โอ้วันนี้กิจกรรมสนุกจริงเลยฉันน่ะ
แล้วต่อไป
พรุ่งนี้ไงมาเปิดไงว่ามันจะงอกหรือเปล่า
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็กระดุ้งกระดิ่งใช่ไหม
ใช่ มันมันก็จะโตขึ้นมา โตขึ้นมาแล้วเอามากินได้
เอามาทานได้
พรุ่งนี้เอง
ใส่ขนมจีน
รู้ป่ะ โอ้ยกิจกรรมนี้ฉันสนุกเลยเนี่ยฉันชอบมากเลยนะเนี่ย สนุกมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่ ฉันปลูกต้นไม้เหรอ
ใช่ เธอกำลังปลูกต้นไม้อยู่นะเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะงอกแล้วมันจะขึ้น ถ้าขึ้นปุ๊บอ่ะ เธอจะเก่งมากอะถ้าพ่อจ๋า อันไหนของพ่อจ๋า อันไหนของเธอต้องดูด้วยนะ
พ่อจ๋า
ไม่ใช่ของพ่อจ๋างอกแล้วเธอก็คิดว่าของเธองอกนะ
โอเค
นี่แหละ นี่แหละเขาก็นะกลับมาก็ จะเจอเขานะ
ต้อง ทำกิจกรรม
ทำกิจกรรม
ย่าปลูกต้นไม้
โอเคได้เลย
อืม
ดีมากเลยลูก คิดจะปลูกต้นไม้อ่ะนะ
A few minutes later.
กระโดดเข้าไป
กระโดดเออลองดู
แล้วเรายืนเฉยๆแล้วกระโดดเรายกมือขึ้นแล้วมา
อืม
แล้วเราก็พอ แล้วเราก็ เออนะโอเคยืนเฉยๆแล้วเราเราไปดูต้องทำเลย
อืม
คือต้องฝึกทำทุกครั้ง
คือ
มาอุ้มฉันดิ
โอ้ยทำไมอุ้มทำไมอึ๊บโอ้โห เดี๋ยวเออเฮ้ยทำไง
กระโดดเลย
หนึ่ง
ไม่ใช่เราเพิ่งทำแบบนี้แล้วก็
ระวังล้มนะ
จะทำยังไง ก็มืออุ้มเธออยู่เนี่ยทำยังไงอ่ะ
ใช่ไม่ไม่ไม่เป็นไรเธอเธอไม่ต้องจับใส่
อืม
โอเค
อย่างนี้เหรอ
กระโดดเลย
อย่า อย่าตก
เออโอเค โอเค
เพื่ออะไรวะ
ได้แล้วฉันฉันเก็บไว้ได้แล้ว